ซื้อสวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็ปลอมตัวไก่นะครับแล้วก็ดูชื่อผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นรามันนะครับแต่แคนก็เหมือนเดิมนะเพราะว่าเวลาเข้าห้องไปอย่างเงี้ยคนก็ไม่ค่อยกดดูตรงนี้อยู่ละส่วนมากจะดูตรงโปรไฟล์ของผมมากกว่าเนาะโดยที่วันนี้ผมก็จะไปสุ่มเลขห้องต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ขอเข้ามาอีกให้ผมทำอีกผมก็จัดไปครับโดยที่ผมจะกดไปทั้งหมดกับสุ่มเลขทีมไปนะเพราะว่าผมก็สุ่มเลขทีมได้นะแต่ถ้าไม่เจอในห้องเนี้ยผมก็สุ่มเลขทีมไปนะครับโอเคท่าที่ผมเอาไปก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยผมเอาไปแบบมีท่าแบบชิวๆเนี่ยเออนั่นแหละโอเคถ้ายังไงพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
subscribe ช่องซีโฟร์มาไทยก็ได้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไปเลย โอ้โหโอ้โห พี่ครับ พี่ครับได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินครับ
ผม ผมชอบพี่อะ
ใครพูด ใครพูดวะ
ผมนี่ไงเนี่ยผมผมเสื้อเขียวเนี่ย ผมใช่ผมชอบพี่มันตรงไปไหมพี่ฮะ
เอาเหรอ พี่ว่าน้องตอแหล
โอ้โห ทำไมพี่พูดอย่างนี้
โอ้โทษโทษ
ผมก็เสียใจเป็นนะเว้ย
อุ้ยขอโทษ
ทั้งทั้งที่ผมก็มีหัวใจแต่พี่กับพูดกับผมอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยโทษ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 
โอ้พี่
แต่ครับแล้วก็ไป
อ๋อแล้วพี่จะขำทำไมเนี่ย ผมจริงจังนะเนี่ย พี่ครับ ผมผม ผมมีอะไรอยากจะทำกับพี่อ่ะก็มีเนี่ยมีมีพี่มีท่าไหม
ใช่เหรอ
น่าจะมีอยู่แหละถ้าพี่เติมหนักขนาดนี้พี่มีท่าไหมครับ ท่าอะไรก็ได้
ไม่มี
แล้วแล้วพี่
มีท่าเนี่ย
พี่พี่อาหมวยมีท่าท่าอะไรบ้างไม่เป็นไรพี่เออโอเคมาเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะเดี๋ยวผมจะใช้ท่าพร้อมกันสามสองไป เอาแล้วพี่
โอ้ยลืมกด
แล้วพี่ไม่กด <laughs> อ๋อ อ๋อผมละท้อพี่ไม่กดแน่เอาใหม่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอาเอาใหม่นะพี่เดี๋ยวผมให้สัญญาณ
โอเค
หนึ่งไป
โอเค
แล้วพี่จะขับทำไมเนี่ย
ตามนั้นแหละ เห็น โอ้
เอาผมให้พี่
ย
ผมรู้ว่าพี่นี่แหละแม่ของลูกอ่ะ
ฟัง อ่ะ
ผมรู้ผมรู้ว่าพี่อะแม่ของลูกผม
อ้าวมีลูกแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงอะพี่อะเป็นแม่ของลูกผมลูกในอนาคตไง
อ๋อ ฝัน
เอาโอ้โหพี่โอ้โห
อ๋อขอโทษโอ้ โอ้ขอโทษ
โอ้โหผมก็เสียใจเป็นนะเว้ย
โอ้ขอโทษได้ไหมล่ะ
ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่ ไปเจอกันพรุ่งนี้
โอเคไม่ได้ขออยู่โอ้ยโทษโทษโทษโอเคครับโอเค
โอ้โห
โอเคครับ
<laughs> ผมท้อว่า เจอพี่เนี่ยครับผม
พี่พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุสิบเก้าครับแล้วพี่ล่ะ
อ๋อหนูอายุสิบห้า
อ๋อผมอายุสิบห้าก็ได้ทางนั้น
<laughs> อะไรวะ
โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่
โอเค
ครับรักนะครับพี่พี่บอกรักผมหน่อยดิบอกว่ารักรามันนะคะ
โอเค ครับ รักรามันนะคะ
เอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
คิมมี่โต โอเคครับพี่
โอเคครับ
โย สวัสดีครับถ้าพี่พาผมไปเล่นฟรีตายผมจะให้หัวใจพี่ เอ้า
เฮ้ย
ผมให้ไปแล้วนี่
สุดยอดครับสุดยอด
ผมเหรอ
ครับผมครับผมสุดยอดครับ
เอ้าผมเข้ามานี่ผมได้สุดยอดจากพี่เลยโอ้โหโคตรดีใจพี่
ครับ
ไปถึง หมายถึงอะไรเนี่ยสุดยอดพี่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ป่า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 
เอ้าถ้าพี่พาผมเล่นฟรีตายผมจะจีบพี่
โอ้โห
<laughs>
ผมไม่ใช่เหลืองนะดิ
เอ้า โหพี่ไหนๆแล้วก็อยู่กันสองคนละพี่เปิดห้องให้ผมเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
ผมรู้นะพี่พี่ไม่ต้องอันนี้หรอกพี่พี่พี่ชื่อโตใช่ไหม
ฮะ
พี่ชื่อโตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อผมจำพี่ได้พี่พี่มารอผมแล้วทีแบบพี่พี่รักผมคนเดียวผมรู้
เออเออใช่ใช่ รัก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 
<laughs> ผมก็รักพี่พี่พี่บอกรักผมหน่อยรักรามันพี่บอกรักผมหน่อย
เออ รักรามันครับ
<laughs> พี่มี warp ไหมเนี่ยผมอยากได้ warp พี่อะ
เอาไปทำไม
อ๋อผมเอาจริงนะผมไม่ได้พูดเล่น
<laughs> เอาไปทำไมครับพี่
ก็คุยกันไงพี่ถ้าพี่
โอ้
แล้วพี่รักผมจริงไหมเนี่ยผมก็รักพี่นะ
อย่าให้มันเหลืองกว่านี้เลย
ฮะ
อย่าให้มันเหลืองกว่านี้เลย
โอ้โหพี่เอาเถอะนะเฮ้ยพี่มีใจให้ผมแน่เลยอย่างนี้งั้นงั้นงั้นกดหัวใจพร้อมกันนะพี่เดี๋ยวผมให้สัญญาณหนึ่งสองไป
เย้มาตรงว่ะ
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมพี่
เฮ้ยเอามาเอามา ครับผม
พี่แจกความได้ไหมครับ
โอ้โหอยากว้าไปเหรอ
ใช่เพื่อ
มันจะหายากอะดิ
เออเถอะนะพี่ มันไม่เกินใจหรอกเฟซก็ได้ Line ก็ได้อะไรก็ได้พี่ผมจะได้เอาไปคุยต่อ
นะครับ
นี่นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมครับผมรักพี่นะครับ
โอเคครับ
พี่ให้ใจผมหน่อยดิเออนั่นแหละ <laughs> โอเคครับพี่ โอ้โห เฮ้ยแก๊งหล่อเท่
ตกใจหมดเลย
แก๊งหล่อเท่ในตำนานนี่ว่า ว่าไงจิโกะพี่จำผมได้ไหมเนี่ยจำผมได้ไหมครับ
คนไหน
นี่นี่กามทองเนี่ยโรบินเนี่ย
พูดอะไรแบบ
โรบินเนี่ยเป็นไงผมมาสายเติมพี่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 ดูเอเคมังกรผมเท่ไหมพี่เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนกดส่วนผมพี่มีคนคนกดส่วนผม
จังหวะนี้ต้องปักธงแล้ว
Okay.
พี่ผมมีผมมีนะผมผมโรบินเนี่ยผมมีอยู่เนี่ยผมปักธงแล้วเป็นไงจึ๊บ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 
เฮ้ย เฮ้ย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 ของจริงของจริง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเขาสุดกว่าผมมาพี่
ก็เกินไป
เออ
ไอ้จังหวะนี้ต้องแอดจังหวะนี้ต้องแอด
เกิน มันก็เกิน
จังหวะนี้ต้องแอดรับเพื่อนได้รับเพื่อนได้
มันก็เกินเอ้า
<laughs>
แล้วเขากดท่าอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเอ้าเอ้า ผมก็มีสกายเนี่ยเดี๋ยวผมกดแล้วเนี่ยเนี่ยผมกล้ามทองเนี่ยผมชื่อโรบินเนี่ยพี่ add ผมมาก็ได้นะเนี่ยผมชื่อโรบินเนี่ยโอเคครับพี่ผมไปก่อนนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
ครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนแล้วพี่รักผมเนี่ย
ไม่อะ
เอ้าโหพี่พี่ไม่รักผมทำไมไม่รักผมอ่ะ
เอาเอา
เอาเอาอะไรพี่
ตกลงใครพูดเลยตกลงใครพูดเนี่ย
เออว่ะ ไอคนนั้นมันออกไอคนนั้นมันออก เอาไปเอาไป โอ้โห ว้าวผมรับบทคนโง่สวัสดีครับเฮ้ยเสียงหล่อไหม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่ผมผมผมให้หัวใจละเป็นไงนี่ผมให้หัวใจอีกทีนึงละอ๋อเสื้อเขียวเสื้อเขียวให้หัวใจตามผมมาพี่ล้อเลียนผมมะเนี่ยไอคนเนี้ยอ๋อ นี่นี่เอ้าเสื้อเสื้อเขียวล้อเลียนล้อเลียนล้อเลียนได้ได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงผมผมโชว์ไอเคมังกรไปก่อนเลยอ๋อเฮ้ยแล้วเขากดส่วนผมได้ไง
ไอ้โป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 
โหเอาเรื่อง
ไอ้รายงาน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 
Need options. Whole team mobbing, whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing,
วิ่ง
เอ้า
wobbing, wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing, wobbing, wobbing. Let me know you down and I hit it up.
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กระสุนเกินกระสุนเกินกระสุนเกิน
เฮ้ย พี่ปักธงใหม่ดิปักธงใหม่ดิ
กระสุนเกินเอานี่เป็นไงผมกด เอ เค มังกรสวนแล้วตอนนี้ผมผมเสื้อเหลืองต้องบอกพี่เสื้อเขียวอะปักธงให้พี่พี่พี่เสื้อเขียวครับปักธงให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ซีโฟพี่ซีโฟผมจำได้ เฮ้ยเสียงซีโฟ พี่ซีโฟครับสวัสดีครับ
ผมผมผม ผมผมให้หัวใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไอดอลเนี่ยผมแคนไอดอลเนี่ยหัวร้อนเนี่ย
เฮ้ยพี่ซี เฮ้ยพี่ซีโฟจริงดิเฮ้ยโอ้โหพี่พี่ซีโฟต้องพาผมออกคลิปแล้วพี่จริงผมผมจำพี่ได้ครับผมรัก เฮ้ย เฮ้ยปักธงเฮ้ยเอาเฮ้ยงง
<laughs> เฮ้ยเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงพี่พี่คนไหนผู้หญิงอะ
พี่ซีโฟครับพี่ซีโฟครับพี่
รับ add ผมหน่อยครับ
พี่ซีโฟพี่
พี่คนไหนผู้หญิงอะรับ add ผมหน่อยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกครับผมว่าไงครับ
โอ้โหมันเจอซีโฟเฉยเลย
<laughs>
เฮ้ยพี่จริงนะผมผมแบบตามหาพี่มานานมากอะทงอีกรอบนึงทงอีกรอบนึงได้ไหม เฮ้ยพี่ไม่ทันนะผมพี่ซีโฟขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เป็น
thank you ครับ
ครับไปเจอกันนะครับในคลิป
โอเคครับ
ไปแล้วนะครับพี่ผู้หญิงอะจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เขาเล่นไม่ได้เด้เขาเล่นไม่เก่งเด้
ผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันแต่ผมอยากไปด้วยได้ไหมอะ
ไปไหนอ่ะ
ไปอยู่ในใจพี่อะ
ครับ
พี่พี่พี่คนที่หัวร้อนอะผมให้พี่
เอ
เออฮัลโหลครับ
ครับผม
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
เออพวกพวกพี่เคยเห็นลิงบินได้เปล่าครับ
เคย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 ครับไอ้ที่บินได้น่ะใช่ไหม <laughs> จะดำมักแลตี้ แล้วแล้วพวกพี่เคยเห็นอันนี้ไหมครับ
อ๋อท่าปักธงเคยเห็นเยอะแล้ว
ไม่ตอนนี้รายการเป็นกี่กี่แต้มเนี่ยฮัลโหล
อ๋อ เกือบหมื่นแล้วครับพี่
นะขอแคปหน้าจอหน่อยแล้วกัน
โอเคครับแล้วพี่พี่ยังไม่ตอบคำถามผมเลยอ่ะพี่นุ่นดื้ออะผมไปอยู่ในใจพี่ได้ไหมเนี่ย
ปักธงโชว์สักปาดสิสักทีดิ
เป็นไง
เย้
เย่
เอ๊ะ
ตึง
จากเท่
<laughs> พี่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 ผู้หญิงอะไรเงียบไปเลยอ่ะโหอะไรอ่ะไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ
เสียง
ไม่รู้จักเขาเป็นเพื่อนกันเหรอ
เสียงพี่ เสียงเสียงไม่คุ้นนะ
ที่เราเล่นด้วยกลัว
กลัวทำไมผมก็คนคนเหมือนกัน
ผมผมรู้สึกว่าเสียงพี่คุ้นๆนะเนี่ย
ผมไปกันนะครับฝันดีครับฝันดีครับทุกคน
อืม บอกว่าเสียงคุ้นๆพี่จะไปละ
พี่พี่พี่นุ่นเดือผมขออะไรอย่างได้เปล่าครับ
ไม่ขอ ขอเป็นเฟขอไปอยู่ในใจพี่ได้เปล่าบัฟ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่พี่พี่ผมขอได้ไหมเนี่ยพี่นุ่นดื้อน่ะ
ขอขออะไรขออะไร
บอกบอกบอกว่ารักรักน้ำรักรามันให้หน่อยครับ
บอกอัดเสียงแป๊บอืม
<laughs> เดี๋ยวพี่ผมไม่ออกจริงนะพี่ไม่บอกรักผมเนี่ยเดี๋ยวผมยืนกินน้ำมาเนี่ยผมล้างคอรอเนี่ย <laughs>
งิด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 
เอาเงียบเลยอะอะไรอะจบแล้วทั้งทั้งที่พี่พี่ชวนผมไปอยู่ในใจพี่แต่พี่ก็ไม่บอกรักผม
พอเต็มแล้ว
พี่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 ไม่บอกรักผมผมไม่ออกจริงนะโอเค
รักนะคะ
เอ้ยโดนเตะเลยโดนเตะเลยเป็นไง พี่อยากมีกับผมปะเนี่ย
โอ้ไม่ได้
หยอกหยอกหยอกครับพี่
นานไปก็ต้องชัดสัญญาแต่ไม่
เอาแล้วแล้วแล้วพี่ไม่ใช่ผู้หญิงเหรออ๋อแล้วพี่เสื้อเขียวมาจากไหนเนี่ย
เกินกันไป
พี่พี่เสื้อเขียวผมจำพี่ได้ผมผมเคยเจอพี่อยู่แล้วพี่ตบมือทำไมเนี่ย พี่อยากมีกับผมเหรอเนี่ย
คนไหนครับ
พี่พี่ เอฟ ซี บันหมาเนี่ยพี่พี่พี่อยากมีกับผมปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะ
เฮ้ย เฮ้ย
กดท่าพร้อมกันเดี๋ยวผมให้สัญญาณกดท่าพร้อมกันเดี๋ยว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 ผมให้สัญญาณกดท่าพร้อมกันหนึ่งสองไป
เฮ้ย เหรอ
ไวจริงๆไวจริงๆไวจริงๆบอกไปตั้งนาน เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่เดี๋ยวผมผมผมให้สัญญาณใหม่นะครับ หนึ่งสองไป เป็นไง
เฮ้ยเจอกับคนรวยต้องแอดหาคนรวยแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่เพื่อนผมเต็มนะ <laughs> พี่ครับ
อืมครับ
คนรวยแต่ถ้าผมมีเงินนะผมจะซื้อพี่เนี่ยแหละพี่ไอควายเนี่ยมาอยู่ด้วย
อ๋อ
<laughs> เอ๊ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเราเคยเจอกันด้วยเหรอ
พี่พี่เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชายครับเสื้อเขียวครับเราเคยเราเคยเจอกันเหรอ
อ๋อ เคยครับ
จริงดิ
ใช่
โอ
ที่ที่
้อุตส่าห์ทำคลิปอยู่
อ๋อ <laughs> อีกห้องนึงอ่ะพี่ผมเคยเจอพี่อยู่พี่ชื่ออะไรนะชื่อเขียวใช่ไหม
ชื่อโจ้ครับ
อ๋อชื่อโจเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนพูดเนี่ย ตกใจแรงอ๋อ
เขียวเสื้อเขียว
นี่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  เป็นไง แล้วพี่ชื่อโจใช่ไหมเฮ้ย
ไม่ ครับ
ตกใจบักโอเคครับพี่โจ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปกันนะครับพี่
กูบักปะวะ
งงเลยเข้ามาแกนเนี่ย
หมายถึงผมเหรอพี่
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ผมเสื้อดำเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเสื้อดำเนี่ยมีนาคเต้นอยู่เนี่ย
น่ะ อ่า
ใช้บัตรจริงจังอยู่ไหนพี่
ครับพี่เสื้อดำไหนพี่ใส่เสื้อลายอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมมาเสื้อดำผมมาเสื้อดำเนี่ยแหละ ผมใช้หมัดจริงจังอยู่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงหัว
ไม่ใช่อันนี้แฟนผม
เอ้าแฟนผมไม่ใช่เหรอพี่
เอ้า โคตรปั่น
พี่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 ทุกคนเลยผม
ครับ
ผมผมผมจะทำคลิปลง TikTok อ่ะเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะพี่กดท่าอะไรก็ได้นะ
ครับ
Dunia musik.
หนึ่งสองไป
Bersama saya Nandalia, Remix Production.
เย็ดพี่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 ขอใหม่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 
เอาเมื่อกี้ผมไปไปละโอเคเดี๋ยวผมให้สัญญาณไปนะครับ
แคมไม่ทัน
หนึ่ง
พี่อาร์ตปะเนี่ย
หนึ่งใช่ครับผมผมอาร์ตครับหนึ่งเฮ้ยพี่พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นผมยังไม่ได้กดเลยเออผมยังไม่ได้ให้สัญญาณเลย
ใช่พี่อาร์ตเหรอ
หนึ่ง ใช่ครับหนึ่งสองสาม ไง
เอ้ยพี่รับ add ผมหน่อย
เพื่อนเต็มอ่ะ
โอ้โหใช่พี่อาร์ตจริงปะเนี่ย
ใช่ครับผมนี่แหละพี่อาร์ต
โอ้ยพี่ติดตามอยู่พี่
โอเคพี่
ใครวะเขาคือใคร
ขอบคุณครับ
เขาคือราชาหล่อเท่
ใช่ครับผมนี่แหละอาร์ม
ไม่รู้จัก
อาร์มใช่ไหมพี่ ผมผม
คิดไม่ฝันว่าเจอพี่
ผมไม่แหละชื่ออาร์มครับโอเคเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วนะถ้างั้นโอเคถ้าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ซีโฟขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ารักทุกคนจุ๊บจุ๊บ เพื่อเธอ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> ครับไว้เจอกันนะครับทุกคน ครับผม พี่อาร์มเฉยผมที่แรกผมได้ยินว่าอาร์ตผมก็เลยพูดไปว่าอาร์ตโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้า รักทุกคน เพื่อเธอ